มาพี่น้อง
สดเลยพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน กินหยังล่ะ
เอา
เอา
ไข่เป็ดลูกเวียดนามครับพี่น้องครับ
ไข่เป็ดลูกเวียดนามค่ะพี่น้องค่ะ
มื้อนี้โอ้ยผิดหวัง
<laughs>
บ่ตรงปกพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าคลิปหนุ่ยเบียร์กินไข่เป็ดลูกนี่มันจะสวย
ไข่ก็มีอืม เบิ่งติล่ะ
นี่ล่ะพี่น้องทุกมื้อนี่มันหาซื้อยากที่ไข่จะลูกงามๆ
ไม่ตรงปก
นี่ล่ะพี่น้องกินคือเก่าพี่น้องเสียดาย
กินคือเก่าจ้ะ
มาลุยอ้วน
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
ฝากพี่
มาสิเตาะลองเตาะให้พี่น้องเบิ่ง
ฝากพี่น้องสิไปกิน
มันอาจจะ
ซื้อของเนาะ
มันอาจจะไออันนี้ก็ได้ป๊าป๊า
อันนี้เพิ่งเพิ่งลองต่อสามลูกนะครับเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้เพิ่งสามลูกเป็นแบบนี้
มันอาจจะอันนี้ก็ได้ วิ
ได้ไหม
ว่าบาปเขา
เอ้ย
ว่าบาปเขา
สวยสวย
<laughs>
ยกสดสูตรสดอีกแล้ว
โอ้คลุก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 โอ้ย
ได้ไหม สวยอยู่
ได้อยู่
โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่
สวยอยู่
ข่อยบ่มีบุญวาสนาบ่
เจ้าน่ะมันขี้ร้าย
โอ้ยสูตรสดมาสดเลยพี่น้อง
นี่ พี่น้อง
ขอสดด้วยพี่น้องเด้อมาพี่น้อง
สดคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
งามเด้เบิ่งเบิ่ง
สูตรเจ้าข้าวพี่น้อง
สดเลยจ้ะ สดเลยพี่น้องจ๋า
อืม
อืมอืมอืม
ขอเป็นคำอาจจะตรงปกบ่ตรงปกเนี่ยฟังไป
แล้วก็ไม่สา
อืม
บ่สามารถที่สิรู้ได้ว่า ข้างในมันเป็นแนวใดเนาะ
งาม
มันอยู่ในเปลือก ป้าว่าตรงปกว่านี่
บ่ฮู้
ถ้าตรงปกอีกเนี่ย แสดงว่าเจ้านั้นเป็นคนบ่มีบุญวาสนา เอา ไข่ต้ม
เอ้ย
ไข่ต้ม
โอ้ย เว้าซื่อซะ
บ่
กินอ้วน
เอา สั่งไข่ลูกได้ไข่ต้ม
อืม
เอาไข่ต้มกับไข่ต้มตัว อืม อืม ไข่ต้ม ฟาดเอา หยองอ่ะ
ผู้ลางคนว่า
ไปกระลุ่นน้ำพวงมูเจ้าคู่คู่ลูกเว้ย ไข่ต้มนะคะเนี่ย
ผู้ลางคนว่าเป็นหยังคือบ่กินกับ ผักแพรว
หนุ่ยหนุ่ยแพ้ผักแพรว
ผมแพ้ผักแพรวเลยพี่น้อง แจ่วข่าตำมือพี่น้อง บ่
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไข่ต้มเขาเรียกว่าไข่ข้าวเนาะ ไหนเป็นไง
เดี๋ยวแกง
ไก่ดิ เอาแก๊สให้พี่น้องเบิ่งแหม
นี่ ดูพี่น้อง
อิหยังอ่ะ
ไข่งามไข่งาม
ไข่งามบ่ สดน้ำสดน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสุนะหูน้ำแตก อืม อืมน้ำขึ้นหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ น้ำแตกได้อยู่หน่อยเนี่ยได้ปะ
เออ ได้อยู่หน่อยนี่ เป็นอยู่ระดับสองอยู่
บาด อะไรวะ
นี่ไงพี่น้องมึง
โอ้ได้อยู่พี่น้อง
อืม
นี่ครับได้อยู่หน่อยนี่ หน่วยที่ว่าตรงปก กินคำละหน่วยไปโหลดสะใจครับ
ปอกอีกก่อนเอ๊ะ ลายๆแบบนี้น่าจะอาจจะตรงปกนะเนี่ย เอาลุ้นเบิ่งจ้ะ หน่วยนี้สิได้บ่แต่ว่าหน่วยนี้เบี้ยว่าน่ะน่าจะได้เพราะมันเป็นลายๆล่ะ
มันบอก
หรือเปล่าวะ โอ้ ได้อยู่
อืม
อ๋อน้ำน้ำน้ำ ว้าว วู้
ได้อยู่
ได้อยู่ กินเป็นลูกไปเลย อุ๊ยสวยนะ ลูกนี้สวยอยู่
เดี๋ยวเป็นบางลูกที่บ่สวยมั้ง
นี่ สวยอยู่ลูกนี้
กูได้อยู่ได้อยู่อ้วน
อื
แสดงว่า
ม
สี่ลูกที่บ่ได้เนาะ
อืม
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 อืม น้ำอมฤต สูตรสด ได้อยู่ สี่ลูกที่ผ่านมาบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ได้พี่น้อง
อืม สวยเลย
ระดับสองป่ะ ถือว่าได้
ระดับสอง
สุดเลย
คือกำลังจะเป็นตัวนะคะทุกคน
อืม
ใช่ไหม
ไข่ขาวจะไม่แข็ง
อืม ถ้าระดับหนึ่งไข่ขาวจะแข็งนะคะทุกคน ถ้าระดับสองไข่ขาวมันจะไม่แข็งละไข่ขาวอ่ะมันจะเริ่มเป็นตัวละ เป็นตัวเป็ด ลมเย็นเย็น อืม อืม
เจ้าแซ่บ
เหลือก่อน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอยู่นะ เพราะว่ามันมีลายหรือเปล่า ลุ้น หืม คือเหมือนไข่ต้มแท้เนาะ คือคือไข่ขาวโอ้ได้อยู่ นี่เป็นลายอยู่
ได้อยู่ครับ
ว้าว
ก็ได้อยู่ได้อยู่แสดงว่าสี่หน่วยพี่น้องน่าจะไอ้สี่หน่วยแรกบ่ได้
ว้าว ทุกคนดู
อืม
แต่ตัวนี้ก็ยังจะแบบอ่อนๆนิดนึงเนาะ
เจ้าตัวนี้มันออกเป็นนุ่นๆ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย จริงๆเบียร์เป็นคนที่ชอบระดับแบบ
นี่ได้อยู่
ระดับสองที่มันเป็นแบบไข่เหลืองๆแบบ
เนี่ย พี่น้อง เนี่ย
กำลังเป็นตัวน่ะ
เนี่ยตัวมันจะเป็นวุ้นแบบนี้เห็นไหมตัวมัน
อืม ทำยังไงจ้ะ
อ่ะสด
อื
อื
ม
ม
อืม
หอมค่ะ
หอมดี อืม
ครับ มันโดดกินใช่ไหมครับ อืม
แซ่บบ่
อืม ได้อยู่
อันนี้แสดงว่าคือเป็นแบบเปลือกขาวหุ้ม เนาะ
อืม ได้ครับ
อืม
จะมานั่งเมืองคนกินบ่
แซ่บว่ะ ฮะ
จะมานั่งเมืองคนกินบ่
นั่งเมื่อกินแล้วพี่น้อง โอ้บ่แม่นน้อยเด้อนี่ ไข่คำละหน่วย สี่ลูก แซ่บ ป๊าดสี่หน่วย จุกๆไปเลยค่ะทุกคน แซ่บค่ะโดนๆกินเทื่อ แต่ว่า มันก็กินบ่ได้หลายเนาะไข่เนาะคำว่าไข่อ่ะอืม มันก็กินบ่ได้หลายอันนี้เบียร์สั่งมานี่คือ ครึ่งแผง
อืม
สิบห้าหน่วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยสิบห้าลูก อืม คือกินน่ะมันต้องกินแบบพอดีแซ่บเนาะป๊าป๊าเนาะ
ครับ
คือพอกินเยอะน่ะมันจะมันจะความรู้สึกมันจะแบบ มัน เนาะป๊าป๊าเนาะมันจะแบบมันๆอะไรเงี้ยเราเรากินได้ไม่เยอะสำหรับเบียร์นะแต่คนอื่นอาจจะกินได้เยอะก็ได้ อืม แต่ว่าก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
ยำกินล้า
บ่ตรงปกจักหน่วย
สี่
สี่ลูก ป๊าป๊ากินไปกี่ลูกเมื่อกี้นั้นน่ะ
นับบ่ถ้วน
<laughs> เบียร์กินเบียร์เจอไข่ข้าวไปหนึ่งไข่ไข่ที่แบบเป็นไข่ข้าวเลยที่ไม่ใช่ไข่ลูกเนาะป๊าป๊าเนาะ
ไล่ดูดิ ไปกินสี่ลูกแล้วมันก็เป็นเจ็ด
อ้าว ป๊าป๊ากินแปดลูกเลยเหรอ
แม่นบ่ เอาบ่
แม่บอกว่า
แม่น
ฮะ
แม่น หนึ่งสองสาม
แผงหนึ่งมันมีอย่างหน่วย
หกลูก เพราะมันมันเน่าลูกหนึ่ง
อ๋ออืมมันไม่ได้เน่ามันแตกมามันก็เลยเสีย
เอากิน
อืม
เอากินเจ็ดบ่ อืม
มันแบบว่าเขาขนส่งมาทางขนส่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบาดนี้ถ้าถูกโยนหรืออิหยังจั่งซี้ ถ้าแตกมาจั่งซี้มันก็กลายเป็นไข่เน่า แต่จริงๆไม่ใช่ไข่เน่านะ มันไม่ใช่ไข่เน่านะคะทุกคน มันเป็นไข่เป็นๆนี่แหละ แต่ว่าถ้ามันแตกก็คือมันก็เสียไปเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องนะคะพี่น้องคะ ไข่เป็ดลูกเวียดนามโดนๆกินเทื่อก็แซ่บค่ะ เอามายำก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ยำตำได้หมดครับ
อ่า เอามายำเอามาตำอะไรอย่างเงี้ยได้อร่อยค่ะ
สรุป บ่ตรงปกสี่ บ่
<laughs> ค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ ตามเรียวๆไปเลย โอเคค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ